ฉันเคยบอกเธอหรือยัง หากว่ายังจะขอร้องเพลงให้เธอฟัง แทนคำหลายคำที่ฉันไม่รู้จะพูดอย่างไร ฉันคือคนที่โชคดีจัง ที่มีเธอที่คอยชี้ทางดูแลอยู่ อยากบอกฉันรู้แม้บางทีตัวฉันจะดูขี้เกียจและบางทีไม่เชื่อไม่ฟัง มีรำคาญเธอบ้างได้โปรดอภัยสักครั้ง ต่อไปนี้ จะเป็นเด็กดีของเธอ
น่ากินมากเลยค่ะเนี่ยเป็นการแบบไม่กินเนื้อสัตว์กินมังสวิรัติอะค่ะ
ไม่เคยได้บอกฉันอยากบอกเธอที่ผ่านมานั้น ความจริงคือฉันรักเธอ ตลอด ให้ฉันหอมหอมสักฟอดให้เธอรู้ว่าเธอนั้นสำคัญกับฉัน มากเท่าไร
วันนี้มาเป็นไงบ้างคะ ดีค่ะ รู้สึกตัวเองสวยขึ้นเยอะเลย
รู้สึกดีได้ออกกำลังกายได้ทำบุญด้วย
ต่อไปนี้ จะเป็นเด็กดีของเธอ ตลอด ถ้าหากฉันไม่ค่อยได้กอดบอกรักไม่ค่อยได้บอกฉันอยากบอกเธอที่ผ่านมานั้น
มีความสุขมากๆเลยค่ะ ได้มาทั้งทำบุญแล้วก็มาได้เจอเพื่อนเก่าๆที่เราเจอกันในวัน พบ meeting ด้วยค่ะ
มีความสุขมากค่ะ ได้รับความรู้จากวิทยากร ในเรื่องที่เราไม่เคยทำค่ะ
แรกนะคิดแล้วว่าสงสัยคงจะเป็นอะไรที่น่าเบื่อ แต่พอมาเจอเข้าจริงๆนี่โหสนุกสนุกจริงๆค่ะ
ให้ฉันหา สำคัญกับฉัน มากเท่าไร